ผมเห็นในหลายๆเว็บ หลายๆทวีต ที่ถามผมเกี่ยวกับการกินวิตามินของผม ว่าผมกินวิตามินอะไร กินเยอะแค่ไหน แล้วกินยังไง อีกทั้งยังมีมากมายหลายกระแส ที่พูดว่าผมกินตัวนั้น กินตัวนี้ วันนี้ ผมจะมากินวิตามินที่ผมกินให้ทุกคนดูครับ ผมขอเริ่มด้วยตัวแรก โดยที่ผมอยากจะสงวนของดพูดชื่อยี่ห้อ เพื่อดูเหมือนการแอบอ้างหรือการโฆษณานะครับ ผมจะพูดชนิดของวิตามินเท่านั้น ส่วนยี่ห้อ ดูกันเองนะครับ ผมจะตามด้วย น้ำสกัดจากองุ่นเข้มข้น หนึ่งฝาครับ <coughs> ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมกินจริง ทุกวัน ครับผม